สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาจัดอันดับผู้รักษาประตูกันนะ ที่ top 100เนี่ยนิยมใช้กันนะครับ ว่าตัวไหนคืออันดับ 1 ของ top 100นั่นเองครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับและอันดับ 10 นะครับมีอันดับ 10 ร่วมนะครับต้องบอกงี้นะครับเฉือนกันไม่ลงเลยเพราะว่าใช้กันอยู่ 2 คนเท่ากันทั้งคู่เลยครับคนแรกครับผู้รักษาประตูจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับราคาอยู่ช่วงประมาณ 15-16.5 ล้านนะครับ overall 93 นั่นเองฮะ skill boost ก็คือ handling นะก็คือในเรื่องของการใช้มือรับเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวหนึบกว่า skill อื่นๆนะฮะในเรื่องของเท้าเนี่ยเราข้ามไปเลย แล้วก็เรื่อง stamina ไม่น่าจะมีปัญหา ผู้รักษาประตูเนี่ยไม่ค่อยได้ขยับเท่าไหร่นะฮะดังนั้น stamina ที่ระดับ 5 นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ 4-5 นี่คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของการกระโดดนะอยู่ที่ 98 นะครับการยืนตำแหน่งอยู่ที่ 99 ครับ reflex หรือว่าปฏิกิริยาครับอยู่ที่ 98 นะครับแล้วก็ skill การรับบอลเนี่ยอยู่ที่ 92 นะครับการเตะบอลนะไปถึงเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ 105 ก็ถือว่าโอเคนะการออกบอลไกลน่าจะทำได้ดีนะฮะแล้วก็การกระโดดอยู่ที่ 71 นั่นเองครับสูง 188 เซนติเมตรนะครับเกมรุกนี่ทำได้กลางๆ แล้วก็เกมรับก็ทำได้กลางๆนะฮะ skill แฝงก็คือเนี่ยครับ long passer นั่นเองฮะมิน่าล่ะการเตะบอลก็เลยอยู่ที่ 105 เลยนะฮะการโยนบอลยาวเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆเลยครับและนี่คืออันดับ 10 ครับผม และอันดับ 10 ร่วมคนที่ 2 นั่นก็คือโอบักนั่นเองครับราคาอยู่ช่วงประมาณ 13-15 ล้านนะฮะ overall 93 เหมือนกันครับนายทวารจากแอตเลติโกมาดริดนะฮะ skill boost ของเขาคือ reflex นั่นเองครับมีปฏิกิริยาที่ดีมากๆนะครับในการเซฟลูกสำคัญสำคัญประมาณนี้นะฮะมาในเรื่องของ stat เลยนะครับการกระโดดรับลูกบอลเนี่ยอยู่ที่ 93 นะครับ การยืนตำแหน่งอยู่ที่ 97 นะปฏิกิริยาอยู่ที่ 99 นะครับการรับบอลเนี่ยอยู่ที่ 102 นะฮะการเตะบอลเนี่ยอยู่ที่ 86 เท่านั้นเองนะครับการกระโดดอยู่ที่ 81 ครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่งอยู่ที่ 80 นั่นเองฮะสูง 188 เซนติเมตรครับเกมรุกเกมรับนี่ทำได้กลางๆนะฮะมี skill แฝงก็คือทุ่มไกลนะฮะจะบอกว่า skill นี้นะครับทำได้ดีมากๆในการ counter attack นะจะเป็นการออกบอลที่ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะครับในการโยนบอลยาวนะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยพี่ก็ใช้ skill แฝงนี้อยู่ครับกับกูตัวนั่นเองครับอันดับ 8 ครับคือคนนี้ครับ นี่มาร์ติเนสเลยครับในเรื่องของ overall อาจจะไม่เท่าคนอื่นนะฮะอยู่ที่ 89 นั่นเองครับแต่ในชีวิตจริงครับ ช่วยให้อาร์เจนตินาครับคว้าแชมป์ฟุตบอลโคปาอเมริกามาแล้วนั่นเองฮะราคาอยู่ช่วงประมาณสัก 2.3 ถึง 2.6 ล้านนั่นเองครับ skill boost ของเขาคือ number one นะฮะ number one เนี่ย stat ก็จะเพิ่มในเรื่องของการโยนยาวนะปฏิกิริยานะครับมี reaction นะครับ มีการกระโดดแล้วก็การออกบอลนะด้วยเท้านั่นเองครับ ในเรื่องของการกระโดดรับลูกบอลนะอยู่ที่ 96 นะครับ ในเรื่อง position อยู่ที่ 94 ครับ reflex อยู่ที่ 95 แล้วก็การรับบอลเนี่ยอยู่ที่ 91 นะครับ การออกบอลด้วยเท้านะอยู่ที่ 91 เหมือนกันนะครับ การกระโดดอยู่ที่ 67 เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ค่า strength อยู่ที่ 77 นะครับ สูงดีนะ 195 เซนติเมตรครับ Attack กับ Defense เนี่ยทำได้กลางๆ มี skill แฝง 2 อย่างก็คือการปาบอลไกลนะครับ แล้วก็ทำงานเป็นทีมประมาณนี้เลยครับ นี่คืออันดับ 8 ครับ มีผู้ใช้อยู่ที่ 3 คนนะฮะ อันดับ 7 คนนี้แหละครับ เมนดี้ครับ ผู้รักษาประตูจากเชลซีนั่นเองฮะ ราคาอยู่ช่วงประมาณ 11.8 ล้านถึง 13 ล้านนะฮะ ราคาเริ่มลงมาเรื่อยๆแล้วนั่นเองครับ skill boost ของเขาคือ number one นะ คล้ายๆกับมาร์ติเนสนั่นเองฮะ ค่า stat ของเมนดี้ก็ค่อนข้างดีนะฮะ การกระโดดไปปัดบอลนะครับอยู่ที่ 100 ครับ position อยู่ที่ 96 นะครับ ปฏิกิริยา 100 นะ การรับบอลอยู่ที่ 97 นะครับ การออกบอลด้วยเท้านะครับอยู่ที่ 95 นะครับ ค่อนข้างแม่นยำเหมือนกันนะ ค่า strength นะครับอยู่ที่ 81 นะครับ การกระโดดแค่ 49 นะครับ ปฏิกิริยา reaction อยู่ที่ 95 ครับ โอ้ คนนี้ไม่ธรรมดาครับ สูง 197 เซนติเมตรครับค่อนข้างสูงมากๆเลยนะฮะ Attack Defense ก็กลางๆนะครับ มี skill แฝงก็คือภาวะความเป็นผู้นำนะฮะคนนี้ และอันดับ 6 นะครับ นั่นก็คือกรูตัวนั่นเองครับ ราคาอยู่ช่วงประมาณสัก 14.2 ล้านจนถึง 15.7 ล้านฮะ ราคายังแรงอยู่เหมือนกันครับ skill boost ก็คือ handling นะครับ ก็คือเน้นในเรื่องของการรับบอลค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อยนะ ในเรื่องของการกระโดดปัดบอลนะครับอยู่ที่ 95 นะครับ ตำแหน่งอยู่ที่ 95 ครับ ปฏิกิริยา 100 นะครับ การรับบอลนะครับอยู่ที่ 101 นะครับ การออกบอลด้วยเท้านะอยู่ที่ 86 นะฮะ ค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่ 74 นะครับ การกระโดด 73 นะครับ reaction 95 นั่นเองครับ สูง 199 เซนติเมตรครับ อีก 1 เซนก็ 2 เมตรแล้ว เกมรุกเกมรับก็กลางๆ ประมาณนี้นะฮะ มี skill แฝงก็คือปาบอลไกลนั่นเองครับชอบตรงนี้เลยฮะ สาย head to head เนี่ย ตรงนี้จำเป็นมากๆเลยนะฮะทำให้เป็น counter attack ได้เลยนะ และนี่คืออันดับ 6 ครับ ผู้ใช้อยู่ที่ 6 คนครับ และอันดับ 5 ครับก็คือคนนี้ครับ ลาฟองครับ ราคาอยู่ช่วงประมาณสัก 3.6 ล้านถึง 3.9 ล้านนะครับ ใครที่อยากหาผู้รักษาประตูแบบ save ตังค์นะ ก็ประมาณนี้เลยครับ ลาฟองก็ได้ครับ skill boost ก็คือ handling ครับ เรื่องของการกระโดดปัดบอลรับบอลนะครับอยู่ที่ 98 นะครับ ตำแหน่งอยู่ที่ 91 นะครับ reflex ปฏิกิริยานะฮะอยู่ที่ 100 นะครับ การรับบอลด้วยมืออยู่ที่ 94 นะครับ การออกบอลด้วยเท้าอยู่ที่ 88 นะครับ ค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่ 81 นะครับ กระโดด 86 โอ้ กระโดดดีนะ reaction นะครับ 86 ครับ โอ้ คนนี้ไม่ธรรมดานะ สูง 196 เซนติเมตรครับ เกมรุกเกมรับทำได้กลางๆนะฮะ skill แฝงก็คือภาวะความเป็นผู้นำนะครับ ซึ่ง top 100เนี่ยใช้กันอยู่ที่ 9 คนนะฮะ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ และอันดับ 4 ครับ เขาคือแอดวินฟานเดอร์ซาคนนี้ครับ ราคาเบาๆไปที่ 200 ล้าน โอ้โห โหดมากๆเลยฮะ 200 ล้าน โอ้โห เรามีอยู่ 20 ล้านขาดอีก 180 ล้านเอง โหดมากๆเลยฮะเบเนซาครับ skill boost ก็คือ reflex นั่นเองครับโอ้โหในเรื่องของ stat นะครับต้องบอกว่าเหนือใครแน่นอนฮะ ในเรื่องของการกระโดดรับบอลนะครับกระโดดปัดบอลนะครับ GK Diving เนี่ยอยู่ที่118เลยนะโอ้โห ตำแหน่งนะครับ120ครับยืนถูกที่ถูกทางมากเอาง่ายเลยนะครับ Reflex 122ครับการรับบอลนะครับอยู่ที่113ครับการออกบอลด้วยเท้านะอยู่ที่113เหมือนกันนะครับ reaction ดีมากๆเลย117นะครับ การกระโดด98แล้วก็ค่าความแข็งแกร่งนะครับอยู่ที่88นั่นเองฮะนี่คือ stat ของตัวท็อปแน่นอนครับนี่ครับแอดวินฟานเดซานะฮะ สูง197เซนติเมตรครับเกมรุกเกมรับทำได้กลางๆนะฮะโอ้พลังแฝงค่อนข้างดีมากๆเลยครับปาบอลไกลนะฮะนาซานี่มีคนใช้อยู่ที่11คนเลยนะฮะ ต้องเป็นทีมสุลต่านอะถึงจะใช้แอดวินฟานเดซาได้ฮะซึ่งมีถึง11คนเลยนะโอ้และอันดับ3นะครับไม่ต้องราคาแรงแต่ก็มีคนใช้เยอะเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือเมยองนะครับเคยอ่านเป็นมิกแนนมาหลายทีมากๆเลยนะรอบนี้น่าจะอ่านถูกแล้วนะเมยองเมยองนะภาษาฝรั่งเศสนะฮะ ราคาอยู่ช่วงประมาณสัก 2.7 ถึง 3 ล้านนะครับสามารถไปจับจ่ายใช้สอยกันได้หรือเติม Star Pass ก็สามารถได้เหมือนกันนะครับด้วย skill boost ก็คือ reflex นั่นเองฮะในเรื่องของการกระโดดรับบอลนะครับอยู่ที่94นะครับการยืนตำแหน่ง96นะครับแล้วก็ reflex นะครับปฏิกิริยาเนี่ยอยู่ที่98นะครับการรับบอลอยู่ที่91นะครับการออกบอลด้วยเท้านะอยู่ที่96นะครับ reaction ดีมากๆเลย94ครับ ค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่85นะครับการกระโดดอยู่ที่81นะฮะค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆเลยฮะสูง191เซนติเมตรนะครับเกมรับเกมรุกนี่กลางๆนะฮะไม่มีพลังแฝงใดๆนะฮะแต่นี่คืออันดับ3ครับซึ่งผู้ใช้อยู่ที่13คนนะครับและอันดับ2นะครับเขาจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือ AGR นั่นเองครับนี่เลยครับ ราคาอยู่ช่วงประมาณสัก21ล้านถึง23ล้านนะครับได้มาจากกิจกรรม Player of the Month นั่นเองฮะ skill boost ของ DKR ก็คือ Number 1 นะครับในเรื่องของ stat ค่อนข้างที่จะดีหลายตัวเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น GK Diving นะครับอยู่ที่102ครับ การยืนตำแหน่งอยู่ที่95นะปฏิกิริยานะครับอยู่ที่103นะครับการรับบอลนะครับอยู่ที่95ครับการออกบอลด้วยเท้าอยู่ที่93นะครับความแข็งแกร่งอยู่ที่64นะครับการกระโดด77นะครับความเร็วในการวิ่งออกไปปิดมุมค่อนข้างดีนะฮะถ้าเรากดให้ผู้รักษาประตูวิ่งออกไปตัดบอลนะฮะสูง192เซนติเมตรครับเกมรุกเกมรับ medium ทั้งคู่เลยนะ ผู้รักษาประตูที่ผ่านมาครับเกมรุกเกมรับก็กลางๆนะฮะ แต่เดกาครับ ไม่มีพลังแฝงนั่นเองฮะมีผู้ใช้ถึง14คนเลยฮะเฉือนเมยองไปแค่คนเดียวเองและอันดับหนึ่งครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือคนนี้ครับจอนลูจิดอนนารุมานั่นเองครับสายฟรีก็สามารถที่จะจับจองกันได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องเลือกระหว่างมาควินยอสกับดอนนารุมานั่นเองฮะซึ่งดอนนารุมานะครับคืออันดับหนึ่งนะครับของผู้รักษาประตูในการใช้ครับ top 100เนี่ยเลือกใช้งานกันอยู่ที่25คนเชียวนะค่อนข้างที่จะเป็น1ใน4เลยนะฮะคนนี้ราคาอยู่ช่วงประมาณสัก20ถึง22ล้านฮะราคาใกล้เคียงกับ DKR มากๆเลยนะครับสูสีกันมากๆเลยนะฮะ Skill boost ก็คือ handling นะครับ ก็คือเสริมในเรื่องของการรับบอลได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ จากปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองฮะ ในเรื่องของ stat เขาค่อนข้างที่จะดีนะฮะ การกระโดดรับบอลนะครับอยู่ที่ 107 ครับ GK Diving นะครับ การยืนตำแหน่ง 103 นะครับ ปฏิกิริยา 105 นะครับ การรับบอลด้วยมือเนี่ยอยู่ที่ 95 นะครับ แล้วก็การออกบอลด้วยเท้าเนี่ยอยู่ที่ 93 นะครับ Reaction 99 ครับ ค่าความแข็งแกร่ง 77 ครับ การกระโดด 79 ครับ ความเร็วก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เป็นกลางๆของผู้รักษาประตูนะ 50-60 ประมาณเนี้ยสูง 196 เซนติเมตรครับ Attack Defense Medium เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่มีพลังแฝงนะดอนนารุม่าครับ และนี่คือ 10 ผู้รักษาประตูนะครับ ที่ยอดนิยมนั่นเองฮะ ชอบใครรักใครก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการที่จะทำให้เราอุ่นใจนะ แต่ความเป็นจริงหลาย ๆ จังหวะนะครับ ก็ตรงเป็นตุงเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นไม่ว่าเราจะใช้ตัวถูกตัวแพงนะครับ กองหลังมีความสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ ในการสกรีนลูกบอลที่จะผ่านไปถึงผู้รักษาประตูนั่นเองครับผม แล้วเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ